พี่จะมาแนะนำอีกอันนึงก็คือเป็นสถาปนิกคนที่เป็นคน เอเชียนะคะ ชื่อดังมาก นั่นก็คือ Tadao Ando นะคะ เป็นสถาปนิกชาวญี่ปุ่นนะคะ เขาจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะคะ ส่วนงานวันนี้ที่พี่เอามายกตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นอาคารที่เป็นอาคาร อยู่อาศัยขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะของ Tadao Ando นะคะ ก็งานชิ้นนี้จะเป็นงานที่อยู่ในสเกลที่กลางๆ หมายถึงว่างานสเกลเล็กก็คือบ้าน สเกลกลางก็คือเป็นพวกอพาร์ตเมนต์ เป็นโรงแรม เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สเกลใหญ่ก็คือแบบพวก museum พวกอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นอาคารสาธารณะทั่วไปนะคะ ก็ เรามาดูก่อนว่า Tadao Ando เนี่ยเขามีประวัติชีวิตยังไงบ้างนะคะ ก็ เล่าคร่าวๆแล้วกัน ส่วนที่เหลือน้องลองไปหา ประวัติเขาดูต่อนะ อันนี้พี่เล่าคร่าวๆเลย Tadao Ando เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคนโอซาก้ามาตั้งแต่เกิดเลยนะคะ ทั้งชีวิตของเขาเลยเนี่ย ไม่เคยเรียน สถาปัตยกรรมมาเลย หมายถึงว่าไม่เคยเข้ามหาลัยเรียน แล้วเขาก็ขนาดเขาไม่ได้เรียนนะคะ แต่ว่าเขาได้รับรางวัล Pritzker Prize อะค่ะ น้องคงสงสัยว่า เฮ้ย รางวัล Pritzker Prize คือรางวัลอะไร ถ้าเปรียบเทียบทั่วไปก็คือรางวัลโนเบลในสาขาวิทยาศาสตร์ แต่ว่าในสาขาสถาปัตยกรรมเนี่ยเขาเรียกว่ารางวัล Pritzker Prize แล้วเขาทำได้ยังไง อ่ะ ในประวัติชีวิตเขาน่าสนใจมากตรงที่ตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย เขาก็เป็นเด็กชาวบ้านทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เคยเป็นนักชกมวยด้วยค่ะ นักมวย ด้วยความที่เขาเป็นนักมวยเนี่ย เขาทำให้เขาได้โอกาสในการออกไปต่อยมวยนอกประเทศเขา นี่แหละคือโอกาสที่ทำให้เขาได้ไปศึกษางานสถาปัตยกรรมต่อ ในทั้งยุโรปแล้วก็เอเชีย แล้วก็ พี่เคยอ่านประวัติมาคร่าวๆ เหมือนกับว่าเขาเคยมาชกมวยที่เมืองไทยด้วย อันนี้ก็ เล่าแบบเฮ้ยเกี่ยวกับเมืองไทยด้วยเนาะอะไรประมาณนี้ ค่ะ แล้วก็มีประวัติอีกว่าเขาเคยอ่านหนังสือที่เป็นหนังสือเกี่ยวกับการออกแบบเนี่ยสำหรับเด็กเรียน 5 ปีนะ แต่เขาอ่านภายในปีเดียวจนจบ แล้วเขาก็เริ่มทำงานสถาปัตย์อย่างจริงจังเลยนะคะ แล้วก็ทำจนเขาได้สิ่งที่เป็นเหมือนกับว่า เป็น signature ของตัวทาดาโอะเองเลยว่างานเนี้ยของเขาอะเขา เป็นพอออกมาแล้วเนี่ยมันคือ งานที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Tadao Ando เลยนะคะอ่ะ อันนี้พูดคร่าวๆว่าแล้วงานที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเป็นลักษณะแบบไหน คือถ้าน้องๆไป search พวกงานที่เป็นขึ้นชื่อเลยว่าพิมพ์ไปเลยว่า Tadao Ando เนี่ย ส่วนใหญ่งานที่น้องๆจะเห็นก็คือจะเป็นงานที่เป็นคอนกรีต เปลือยๆแล้วก็มีรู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 เยอะๆ คือจริงๆ ความที่เขาใส่คอนกรีตลงไปเนี่ยมันเป็นความ modern แต่ว่าในความคิดเขาอะ ในการคิดงานหรือการออกแบบของเขาใส่ปรัชญาเรื่องพวกธาตุต่างๆ พวกดินน้ำลมไฟที่เกี่ยวกับธรรมชาติ การดึงธรรมชาติเข้ามา ให้คนที่อยู่ในอาคารอยู่ในตึกได้รับรู้ความรู้สึกแสงแดด น้ำฝน ท้องฟ้าอะไรประมาณนี้ ลงมาในงาน คือทุกๆงานของเขาก็จะมีพวกนี้สอดแทรกไปอยู่ในนั้นด้วย ส่วนในเรื่องการดีไซน์รายละเอียดเนี้ยคือก็จะเป็นเฉพาะของในแต่ละงานไปนะคะ อ่ะ งั้นเรามาเข้าเรื่องตัวรูปที่พี่สเก็ตวันนี้ให้ดูนะคะ เป็นงานสเก็ตลายเส้นดินสอ ก็ให้น้องๆดูเป็นตัวอย่าง นะคะ เวลาเราจะสเก็ตรูปอะไรขึ้นมา ก็หลักๆเลยก็คือ ความสวยงามของงานก็คือว่า เริ่มจากการที่น้องกะสเกลงานนะคะ กับหน้ากระดาษ แล้วก็การใช้ลายเส้นและการกดน้ำหนัก การเลือกน้ำหนักในการขีดเส้นแรงเงานะ อ่ะ งานนี้ชื่ออะไรเห็นหน้าตาแปลกๆนะคะ งานนี้ชื่อ Rokko Housing นะคะอันนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ เป็นยูนิตอพาร์ตเมนต์ซึ่งโครงการนี้มันเป็นโครงการที่ แบ่งเฟสไว้ 3 เฟส รูปที่พี่เอามาให้ดูอันนี้ก็จะเป็นงานอพาร์ตเมนต์เฟสที่ 1 เลย สร้างนานมาก สร้างแบบว่าตอนพี่ยังไม่เกิดเลย สร้างตั้งแต่ปี 1978 นะคะ ถึง 1983 คือด้วยความที่มันเป็นภูเขาอยู่ที่ อยู่ใกล้กับอ่าวโกเบ คือเหมือนกับว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะ มันเป็นเกาะญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ที่มันก็แพง ดังนั้นที่ตรงไหนที่มันพอจะเอามาทำประโยชน์ได้ คือเขาใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่ตรงนั้นให้แบบเกิดประโยชน์สูงสุดเลย อันนี้เขาก็เลยมีความคิดว่าเขาจะสร้างอพาร์ตเมนต์บนหน้าผา นะคะ หน้าผานี่คือมันเป็นแบบว่าเป็น slope ของภูเขา แล้ว slope เนี้ยคือมันชันมาก มันชันตั้ง 60 องศา เขาก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีเพื่อที่จะสร้างที่อยู่อาศัยให้คนอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะ แล้วก็สร้างบนหน้าผาตรงเนี้ยให้มันดูแล้วมันคุ้มค่ากับพื้นที่ เพราะว่าการสร้างอาคารที่อยู่ตรงหน้าผาเนี้ย มันจะใช้ เขาเรียกว่าใช้งบประมาณการสร้างก็ค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ามันสร้างยากกว่าอาคารปกติทั่วไป แต่ว่าพอถ้าคิดแล้วให้มันคุ้มค่าก็คือ มันก็ต้องสร้างอาคารที่มันมีจำนวนยูนิตจำนวน ห้องที่มันเยอะด้วย มันถึงจะคุ้มค่านะคะ สิ่งที่ Tadao Ando คิดขึ้นมานะคะ คือว่าวิธีการแก้ปัญหาการสร้างอาคารที่มันอยู่ตรงหน้าผาเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าในเมื่อ หน้าผาเนี้ย ชันมากๆ แต่ข้อดีของหน้าผาเนี้ยคืออะไรรู้ไหม คือหน้าผาเนี้ยตั้งอยู่ ทางใต้ โดยด้านใต้เนี้ย หันหน้าออกไปทางอ่าวโกเบ หมายความว่าถ้าสมมุติว่าทำตึกตรงนี้เสร็จอะ บ้านทุกหลังที่มีระเบียงหันหน้าออกอ่าวโกเบหมดเลย ก็คือได้วิวแบบพาโนรามาเห็นอ่าวไกลๆเลยอะ ก็คือเป็นที่ที่แบบว่าวิวสวยมาก แต่ว่าแค่มันจะสร้างยากเท่านั้นเอง เขาก็เลยหาวิธีการสร้างว่าเฮ้ยจะสร้างยังไงให้มันดูแล้วมันแข็งแรง แล้วก็คุ้มค่า แล้วก็ไม่ไปแบบว่าสร้างแล้วมันเป็นสถาปัตยกรรมที่มันดูแล้วมันรกหูรกตา เขาก็เลยได้คิดวิธีการแบบว่าพยายามฝังตัวอาคารเกาะไปกับ ตัวภูเขา ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาเขาคือเขาทำเป็นเหมือนขั้นบันได เป็นก้อนที่ฝังเข้าไปแล้วก็สับหว่างสับหว่างกันอย่างในรูปตัวอย่างของพี่ รูปที่พี่เอาขึ้นให้ดูนะคะ ก็คือสลับสับหว่าง เพื่อที่อย่างแรกเลยสิ่งที่เขาได้จากการสับหว่างเนี่ยคือ ห้องแต่ละห้องเนี่ยค่ะ ก็จะได้พื้นที่ด้านหน้าที่เป็นระเบียง แล้วการสร้างพื้นที่ให้มันเกิดความ เป็นส่วนตัวขึ้น เขาก็สับหว่างแต่ละยูนิต พอสับหว่างเนี่ยนอกจากได้ความเป็นส่วนตัวแล้วอะ ในแต่ละยูนิตที่มันสับหว่างกันเนี่ยค่ะ มันก็จะเกิดแสงเงา มันก็จะเกิดร่มบังให้กับอีกยูนิตหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นการออกแบบที่แบบว่าพึ่งพาอาศัยกันได้ในแต่ละยูนิตนะคะ อันนี้ก็คือ การออกแบบของ แนวความคิดในการออกแบบของ Tadao Ando นะคะ ที่เขาคิดกับงานนี้ขึ้นมา น้องๆหลายคนคงสงสัยว่าเฮ้ยทำไมหนูพยายาม search แล้วนะ เรื่องประวัติเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยบางที หาไม่ค่อยได้ พี่ไปหาข้อมูลมาจากไหนบ้าง ก็อย่างที่บอกค่ะ ส่วนใหญ่พี่ก็ดูเว็บต่างประเทศนะคะ ที่แบบว่าเป็นเว็บเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรม ก็อย่างเว็บชื่อ Arch Daily นะคะ ก็จะอัปเดตงานสถาปัตยกรรมตลอดนะคะ ว่ามีงานไหนบ้างที่เขากำลัง จะสร้างหรืองานไหนที่สร้างเสร็จแล้วเขาก็จะมาอัปเดตงานให้ฟัง แต่ส่วนงานนี้ค่ะของ Tadao Ando นะคะ ก็ พี่มีพอดีว่าพี่มีหนังสือเล่มของเกี่ยวกับงานของ Tadao Ando เลย เพราะว่าอันนี้พี่ไปซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นนะคะ คือมันหาซื้อยากแล้วพอดีตอนนั้นไป ไปที่นู่นก็เลยแวะร้านหนังสือเราได้มาพอดีนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับพวก เขาจะแบ่งเป็นประเภทหนังสือเลยค่ะว่าเป็นบ้านประเภทบ้านประเภทอาคารสาธารณะอะไรเนี่ยค่ะ พี่ก็ซื้อมานะคะ เล่มหนามาก ก็ เนื้อหา จะเป๊ะกว่าที่ไปหาอ่านตามเว็บ เพราะว่าในหนังสือเนี้ย Tadao Ando ค่ะ เขาเขียน เองเป็นการอธิบายเกี่ยวกับแนวความคิดเขาว่าเขาคิดยังไง ดีไซน์ยังไง ทำไมงานถึงต้องออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งในเนื้อหารายละเอียด จะชัวร์กว่าเลย เพราะว่าเขาเขียนเอง เขาเขียนแบบว่าเป็นในความคิดเห็นของเขาเลยอะ ว่าเอ้ยเขาคิดงานนี้ยังไง นะคะ ก็อันนี้มาจากหนังสือ Tadao Ando อ่ะพี่เดี๋ยวพี่เอารูปขึ้นให้ดู ชื่อ Tadao Ando House and Housing นะคะ เล่มที่1นะคะ ก็ หลายตังค์อยู่นะ ไม่รู้ว่าเมืองไทยมีขายไหม ต้องถ้าน้องๆสนใจลองไปหาพวกเอเชียบุ๊กหรือคิโนคุนิยะก่อน พี่ไม่แน่ใจแต่บังเอิญว่าอันนี้พี่ไปเอามาจากที่นู่นเลยที่ญี่ปุ่นเลย พอดีว่าตอนนั้นไปดูงานเนี่ยแหละค่ะ งานของ Tadao Ando แล้วยังมีอยู่ตึกตึกนึงเป็นตึกที่อยู่ในเมืองเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาออกแบบก็เป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนกัน มันเป็น mixed use อะค่ะ mixed use ก็คือมีทั้งอพาร์ตเมนต์มีทั้งห้างอยู่รวมกันด้านล่างก็จะเป็นห้างข้างบนสูงๆไปก็จะเป็นแบ่งเป็นห้องเป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นคอนโดอะไรอย่างเงี้ย แล้วบังเอิญว่าข้างล่าง คือวันนั้นพี่ไปดูตึกนั่นแหละ แล้วบังเอิญว่าข้างล่างมันมีร้านขายหนังสือพอดี ก็เลยลองเข้าไปดู แล้วก็มีแบบโซนนึงที่เป็นหนังสือของอันโดหมดเลย แล้วพี่ก็มาเลือกเอาก็คือได้เล่มนี้มา กับอีกเล่มนึงจำไม่ได้อีกเล่มนึงคือชื่อ เป็นหนังสือแบบนี้แหละ เป็นเล่มที่2แต่ว่ามันจะแบ่งเป็นประเภท อะไรอีกอย่างนึงพี่จำไม่ได้แล้ว แต่เล่มนี้ คือได้มาจาก ที่นู่น แล้วเปิดมาก็คือมีประเภทเนี่ยเป็นประเภทแบบบ้าน ทุกอย่างเลยค่ะ มีตั้งแต่แบบร่างงานสเก็ตของเขาเลย แล้วก็เขาก็เขียนอธิบายอย่างละเอียดเลยว่าเขาคิดอะไรยังไงบ้าง ในแนวความคิด มีปัญหาอะไรบ้างในงานนี้ เขาแก้ปัญหางานนี้ยังไงนะคะ ก็มีอยู่ตั้งแต่งานตั้งแต่แรกๆ คือจัดหมวดหมู่มาเรียบร้อย แล้ว ไม่อยากจะอวด คือด้วยความที่ไม่รู้ซื้อมาแล้วตอนหลังมาเปิดดูว่าด้านหน้าเขาเซ็นให้ด้วย คือเซ็นแบบเซ็นสดอะค่ะ เป็นแบบปากกาเมจิก เลย เพราะว่ามันซึมไปด้านหลัง ตอนแรกก็นึกว่างานเป็นกระดาษที่เขาปริ้นมาแต่ไม่ใช่นะคะ นี่เขาเซ็นมาเลย พอไปเปิดดูอีกเล่มนึงก็มีเหมือนกัน ก็คือไม่เหมือนกันเลย คือแบบว่าเป็นลายเซ็นนะคะ ก็คงคิดว่า เขาคงเซ็นทิ้งไว้แล้วก็ ขายอยู่ที่ร้านนั้น ค่ะ ก็เหมือนรู้สึก ดีใจเล็กๆว่าเฮ้ยได้ลายเซ็นเขาด้วยแหละ น้องคนไหนสนใจแบบอยากรู้มากเลยชอบงานเขามากเลยก็ลองไปหาดูเนาะ ลองไปหาตาม ร้านหนังสือที่แบบว่า import หนังสือนอกเข้ามาก่อน แต่พี่ก็เห็นว่าใน Amazon ก็มีขายนะ ถ้าหาไม่ได้จริงๆแล้วสนใจจริงๆ